ยา
เอาไหน เดี๋ยวเล่นคนไหน
เอาเลือกเร็วๆเร็วๆ
เอาตามแล้วกับพี่
โอเคเอาคนขวาสุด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 
ที่เหลือนั่งกับพี่เขาหน่อยดิ
ขวาไหนวะ
อ่าครับ
ขวานี้เอาขวานี้เอาขวานี้ขวานี้เอาคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ คนไหนอ่ะมึงคิดว่าคนไหนอ่ะ อ่ะคนนี้อ่ะ เอาคนนี้อ่ะ อะไรมึงแสงมาพี่
หลับไปแล้ว
ผมที่นอนครับตามสบายผมที่นอน
พี่ตี พี่ตีฮะ
บีเจบีเจพี่ เหลือไหมเนี่ยเหลือ
เอาไปดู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 
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือสภาพแล้วหมดสภาพแล้ว
คือ ศพเศร้า เขานอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
ไม่รู้มาตรงนี้ได้ยังไงนะ
บางขึ้นเพื่อละเมอไปแล้วบางขึ้นเพื่อละเมอไปแล้วเราเพื่อเอิญสื่อเจ้าจนไม่ให้เมื่อถามอ้อแต่หามใจไอ้เศร้าคิดบ่อยเขาจะผิดแต่เฮาบ่มีใด
พอกว่าพอเด้อ เอา
วันใดถ้าโอกาสมี จะรีบไปทางใด จะไปกอดสุดาหอมให้ชื่นใจ
โซดา
ตำแหน่งอะไรก็มีพี่เหมือนกัน
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ไปแล้ว
เพราะปัน